คลิปที่แล้วเราใช้ปลั๊กอิน Layer Graphics ทำ Parallax Mapping สำหรับภาพนิ่งนะคะ ได้งานออกมาประมาณนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะใช้ปลั๊กอินตัวเดิมเลย แต่ว่าสร้างเลเยอร์เคลื่อนที่นะคะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดและลงปลั๊กอินใน อาร์ พี จี Maker นะคะ สามารถดูได้จากคลิปที่แล้ว เราจะสร้างเลเยอร์ใบไม้ปลิวนะคะ เราก็ต้องมีใบไม้ก่อนนะคะ ก็เปิด Photoshop แล้วก็วาดใบไม้กันเลยนะคะ ก็เลือกแปลงใบไม้นะคะ ลงสีตามใจแล้วก็ปรับขนาดเล็กลงนิดหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้สร้างสักสองเลเยอร์นะคะ เลเยอร์อาจจะละเลเยอร์สัก สองสาม ใบนะคะ ก็พอ วาดเสร็จแล้วเป็นที่พอใจเราก็เซฟลงโฟลเดอร์เกมใน อาร์ พี จี Maker นะคะเลือกไปที่ Image แล้วก็ Layers นะคะ เซฟลงโฟลเดอร์ Layers เซฟเป็น พี เอ็น จี ไฟล์นะคะ ทั้งสองไฟล์เซฟเป็น พี เอ็น จี ไฟล์เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดโปรเจกต์ที่เราต้องการสร้างเลเยอร์เคลื่อนที่นะคะ ใน อาร์ พี จี Maker ขึ้นมา แต่ก่อนอื่นมาทบทวนนะคะว่าเราเขียนโน้ตยังไงในการใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะคะ อันนี้สามบรรทัดนี้เป็นโน้ตที่เราเขียนไว้แล้วคราวที่แล้วนะคะสำหรับสร้างเลเยอร์นิ่งนะคะ Layer underscore นี่จะเป็นเลเยอร์สำหรับภาพนิ่งนะคะ ส่วนเลเยอร์ที่เราจะสร้างคราวนี้ก็คือเราสะกดแค่ว่า L A Y E R นะคะ เป็นเลเยอร์สำหรับภาพเคลื่อนที่ ต่อมาคือเลขบอกลำดับเลเยอร์นะคะ ห้ามเขียนซ้ำกันนะคะ ถ้าเขียนซ้ำกันก็จะไม่แสดงนะคะ มันจะแสดงแค่เลเยอร์เดียวนะคะ ต่อไปก็คือชื่อไฟล์ที่เราเซฟลงโฟลเดอร์ Layers นะคะ สะกดให้ถูกต้อง ต่อมา X กับ Y จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ สำหรับภาพนิ่งนะคะ คราวนี้เราจะทำภาพเคลื่อนที่กันจะต้องใส่ค่า X กับ Y ต่อไป สองห้าห้า นี่คือ opacity นะคะ เราสามารถปรับได้สำหรับวัตถุที่โปร่งแสง ต่อไปเป็นตัวเลขที่บอกว่าเลเยอร์นั้นอยู่เหนือหรือล่างตัวละครนะคะ อันนี้ถ้าใส่ซ้ำกันมันก็จะแปลว่าอยู่ระนาบเดียวกัน ตัวถัดมานะคะสำหรับ เลเยอร์นิ่ง static layer เนี่ยมันจะเป็น blend mode แต่สำหรับ เลเยอร์เคลื่อนที่นี่มันจะกลายเป็นค่า x shift นะคะ ตัวถัดไปเป็นค่า y shift นะคะ เขาบอกว่าถ้าสองตัวนี้ใส่ค่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะคะ มันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับแผนที่ โดยมากเราก็จะใส่ ศูนย์ ศูนย์ เนาะ ส่วนตัวเลขสุดท้ายนี่จะเป็นค่า blend mode นะคะ ย้ายมาอยู่ข้างหลังสุดเลย ก็ใส่ศูนย์ถ้าเราไม่ต้องการใช้นะคะ ต่อไปก็มาเขียนโน้ตกัน จะเขียนโน้ตใหม่เลยหรือว่า Copy บรรทัดบนมาวางแล้วก็แก้ก็ได้เนาะ แล้วแต่ อันนี้เขียนใหม่เลยนะ เลเยอร์เคลื่อนไหว L A Y E R เลเยอร์ที่สี่นะคะ แล้วก็ชื่อไฟล์ leaf A ต่อไปค่า x y นะคะ ลองใส่ลบหนึ่ง ลบสามดูก่อน ตามด้วย opacity นะคะ สองห้าห้า วัตถุทึบ ตามด้วยตัวเลขบอกระนาบนะคะ อันนี้ใส่เลขหก แปลว่าอยู่หน้าเลเยอร์แสงเข้าไปอีก x shift y shift ใส่ศูนย์ ศูนย์ไปเนาะ เป็นโหมดก็ใส่ศูนย์ แกน x คือแนวนอน แกน y คือแนวตั้ง ค่า x y นี่คือความเร็วของเลเยอร์เคลื่อนที่นะคะ ที่เคลื่อนที่ไปทางแนวแกน x กับ y ในที่นี้เราใส่ x ลบหนึ่ง y ลบสามนะคะ มันจะเคลื่อนที่ไปทางแกน y เร็วกว่าแกน x นะคะ ทีนี้ลองใส่ใบไม้เพิ่มอีกเลเยอร์หนึ่ง Copy บรรทัดบนแล้วก็มาวางแล้วก็แก้เลย อันใหม่เป็นเลเยอร์ห้านะ leaf B แล้วก็ x y ลองใส่ลบสองลบหนึ่งนะ opacity สองห้าห้า แล้วระนาบเลเยอร์หกหรือเจ็ดก็ได้เนาะ x shift y shift นะคะ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็เป็นโหมดศูนย์เนาะ เซฟแล้วลองเปิดเกมดู จะเห็นว่าอันนึงลอยไปทางขวา อันนึงดิ่งลงมาข้างล่างเนาะ อันที่ลอยไปทางขวาคือ leaf B นะ ค่า x ลบสอง ค่า y ลบหนึ่ง ค่า x มากกว่าทำให้ลอยไปทางขวา leaf A ค่า x ลบหนึ่ง y ลบสาม ค่า y มากกว่าทำให้เคลื่อนที่ในแนว y มากกว่า ทีนี้ลองใส่ค่า x y เท่ากับศูนย์ ศูนย์ ดู พอจะเดากันได้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น ค่า x y เป็นศูนย์ ศูนย์ หมายความว่าความเร็วเป็นศูนย์นะคะ ก็คือมันจะไม่เคลื่อนที่ กลายเป็นภาพนิ่งไป เอาอีกนะคะ ลองอีก ใส่ค่า x y เป็นศูนย์ หนึ่ง ดู แนวนอนเป็นศูนย์ แนวตั้งเป็นหนึ่ง ก็คือมันจะเคลื่อนที่แนวตั้งอย่างเดียว จะอธิบายเรื่องค่า x กับ y นะคะ x แทนความเร็วในการเคลื่อนที่ในแนวนอน y แทนความเร็วในการเคลื่อนที่ในแนวตั้ง แต่ในการเขียนโน้ตสำหรับค่า x นะคะ มันจะแตกต่างจากที่เราเคยเข้าใจมา เพราะแต่เดิมที่เราเข้าใจกันคือค่าบวกจะอยู่ทางขวา ค่าลบจะอยู่ทางซ้ายนะคะ แต่ว่าในการเขียนโน้ตเนี่ย ค่า x ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนที่ไปทางขวา มันจะเป็นลบ ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายจะเป็นบวก ส่วนความเร็วในแนวตั้งนะคะ แกน y ก็ปกตินะคะ บวกคือขึ้นข้างบน ลบคือลงข้างล่าง ทีนี้พอเราเข้าใจวิธีการตั้งค่านะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนไปทางขวาบนอย่างนี้ เราก็จะต้องเขียนว่าลบ x แล้วก็ Y เช่น ลบสอง หนึ่ง แต่ทีนี้เราให้ค่า x มากกว่า y x เป็น สอง y เป็น หนึ่ง มันก็จะวิ่งไปทางขวามากกว่าขึ้นข้างบนนึกออกไหมพอจะนึกออกไหมคะ ค่าลบไม่ได้บอกว่าวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วนะคะ มันเป็นแค่บอกว่าไปทางขวาหรือไปข้างล่าง ถ้าจะให้มันเคลื่อนไปทางขวาล่างก็คือค่าเป็นลบทั้งคู่นะคะ ถ้าจะให้ไปซ้ายล่างก็ x เป็นบวก y เป็นลบนะคะ ไปซ้ายบนก็บวกทั้งคู่เนาะ ถ้าใครยังงงๆอยู่ก็แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปลองใส่เลขเล่นดูก็ได้เนาะ ทดลองเองน่าจะเข้าใจง่ายกว่า พอเข้าใจแล้วก็ปรับค่า x y ได้ตามต้องการได้เลย ต่อไปก็มาสร้างเมฆหมอกมั่ง ก็ทำใน Photoshop นะคะ เอาตามใจชอบได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เซฟไปที่โฟลเดอร์เดิมนะ โฟลเดอร์ Layers เป็น พี เอ็น จี ไฟล์ แนะนำมาให้ลองทำหลายๆแบบดูนะคะ แล้วก็ไปเลือกเอาตอนเราใส่โน้ตใน map กลับมาที่ อาร์ พี จี Maker นะคะ เราจะใส่โน้ตเพิ่มเลเยอร์หมอกกัน ใส่เลยนะคะ เลเยอร์ หก Fog Top ค่า x y เอาลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์ Opacity สองร้อย ระนาบเอา หกจุดห้า เนาะ อยู่หน้าสุดเลย
X shift Y shift นะคะ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็เป็นโหมดศูนย์
เซฟแล้วลองเปิดเกมดูนะคะ ปรากฏว่าหมอกไม่มา กลับมาเช็คดูนะคะ มันผิดตรงที่ชื่อไฟล์ที่ใส่นะคะ ใส่ว่า Fog Top แต่ว่ามีมีเว้นวรรคนะคะ ซึ่งตรงนี้ อาร์ พี จี Maker มันอ่านค่าไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องแก้ชื่อไฟล์ให้เป็นติดกันนะคะ เขียนติดกัน เขียนตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเขียนติดกัน แก้ตรงนี้แล้วก็ต้องไปแก้ชื่อไฟล์ในโฟลเดอร์ Layers ด้วย แก้ทั้งสองไฟล์เลย แป๊บหนึ่งขอใส่เพิ่มอีกเลเยอร์เลย เป็นเลเยอร์ เจ็ด Fog Bottom ความเร็วค่า x y เป็นลบ ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่ง เซฟแล้วลองเปิดเกมดู อ่ะ หมอกมาแล้ว ยังหาวิธีทำใบไม้ปลิวแบบม้วนๆไม่ได้นะคะ ถ้าใครไปเจอวิธีทำได้ก็มาแปะไว้ด้วยแล้วกันจะเข้าไปดู ส่วนอันนี้ลองอะไรแปลกๆให้ดูนะคะ อันนี้ลองตั้งค่าเลเยอร์หมอกให้มีระดับระนาบต่ำกว่าศูนย์นะคะ หมายความว่ามันจะอยู่ใต้ระดับ lower tile ไปอีกนะคะ ลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ใส่ลบ ศูนย์จุดห้า นะ จะเห็นว่าหมอกมันลอยอยู่ระนาบเกือบหลังสุดเลยนะคะ อยู่หลังเลเยอร์นิ่งสามเลเยอร์ที่เราสร้างไว้อีกนะคะ อันนี้ลองเล่นให้ดู ให้ดูตัวอย่างการใช้งานอื่นๆนะคะ อันนี้หมอกแบบภาพนะคะ เคลื่อนที่ไปทางขวา ค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นศูนย์ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ opacity จางๆเนาะ แล้วก็เคลื่อนที่ไปทางขวาล่าง ค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นลบ ส่วนอันนี้ตั้งใจให้ดูเหมือนเป็นเงาของเมฆทอดลงมานะคะ ใช้สองเลเยอร์ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชอบใจ ก็จบแล้ว ใครไปเจอคลิปสอนทำใบไม้ปลิวแบบหมุนๆได้ อย่าลืมมาบอกกัน